ที่ไปอยู่
สม่ำเสมอ
มีกาทาย
Usually
Usually
นานาสาระวันนี้
โดยปกติ
โดยปกติแล้ว
Often
Often
บ่อยๆ
บ่อย
Sometimes
Sometimes
บางเวลา บางครั้ง
บางเวลาบางครั้ง
Occasionally
Occasionally
เป็นครั้งคราว
เป็นครั้งคราว
Seldom
Seldom
ไม่บ่อยนัก
ไม่บ่อยนัก
Apple
Pineapple
แปลว่า
สับปะรด
เก่งจังเลยคำต่อไปนะคะ pear
Pear
แปลว่า
Pear
ต่อไปนะคะ strawberry
Strawberry
แปลว่า
Strawberry
ต่อไปนะคะ apple
Apple
แปลว่า apple
ส่งเลยนะคะ ได้ไหมได้ไหมถ้าไม่ได้พี่สามารถสอนอ่านได้ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร มา อันนี้เป็นคำศัพท์ทางทวิตนะคะ Pussy
Pussy
Pussy Was a bear.
Was a bear.
Pussy Pussy Had no hair.
Had no hair.
Pussy
Pussy
Pussy Wasn't
Wasn't
Pussy Wasn't
Wasn't.
โอเค เก่งมาก1คะแนนค่ะ เอาเดินกระดิ่งไม่ได้คะแนน ไม่เอาผ่านเหรอ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเขียนให้ใหม่
เตรียมพ่อแล้วเตรียมพ่อแล้วอีก10วิสุดท้าย
10วิ10วิสุดท้ายเร็ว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  Can you can
7
I can
9หมดเวลา
ค่ะนะคะ how many นะคะคือการบอกปริมาณหรือถามปริมาณนะคะ แต่ว่า how many เนี่ยการใช้เนี่ยมีหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่สามารถที่จะแบบใช้ได้อย่างเดียวนะคะ สามารถใช้ได้หลากหลายทั่วไปนะคะ หลายแบบเลยค่ะ how many How much คืออะไรคะ
ราคาค่ะ
ถูกต้องเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เป็นการสอนเกี่ยวกับการแนะนำตัวแบบเป็นทางการกับไม่ทางการนั่นเองครับน้องๆรู้ไหมครับว่าแบบทางการมีอะไรบ้างพี่จะขอบอกก่อนนะครับ แบบทางการจะมี Good morning, ladies and gentlemen. My name is, my nickname is, you can call me นั่นเองนะครับ ส่วนคำแปล Good morning, ladies and gentlemen แปลว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านสุภาพบุรุษและสตรีทุกท่านค่ะ
ส่วน my name is แปลว่าฉันชื่อ my nickname is ฉันชื่อเล่นของน้อง You can call me แปลว่าพูดชื่อเล่นมาได้เลยนะครับ
ส่วนการแนะนำตัวแบบไม่เป็นทางการนะคะ จะมี Hello, my name
แปลว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ฉันชื่อได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ Hi everybody แปลว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกคน
His แปลว่าผู้ชาย Her แปลว่าผู้หญิง ถ้าน้องอยากพูดชื่อของผู้หญิง น้องต้องพูดว่าอะไรครับ Her อะไรครับ Her name is ส่วนผู้ชายล่ะครับ His name is โอเคครับ
My nickname is ชื่อเล่นบุญยบุเกียไม่ใช่ชื่อจริงชื่อบุญยบุเกียจอหอ My name is ชื่อเล่นชื่อกัน
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
โอเค
มาน้องทุกคน please stand up นะครับ ตามพี่มาได้เลย Stand up please stand up stand up please stand up please stand up ตามพี่ได้เลยนะครับน้องๆ
ขอให้ทุกคนตามพี่นิวไปนะ
ตามพี่มา ตามพี่มาได้เลย
อ่ะพี่ที่ฐานอะไรลูก
อ๋อได้มองมองเดี๋ยวย้ายโต๊ะหน่อย
อ๋อ
ฐาน Dora and Treasure Map ค่ะ
อ๋อ สมบัติ ตามล่าหาสมบัตินะครับ
Guys, welcome to Dora and Treasure Map.
เอ๊ะสำหรับฐานพวกพี่นะคะ เราก็จะสอนกันเรื่อง direction หรือว่าการบอกทางเป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง ซึ่งเกมของพวกพี่เนี่ยเล่นยังไงคะพี่แอล
ก็สำหรับเกม Dora and Treasure Map เนี่ย we gonna take you guys on treasure hunt เราจะพาน้องๆมาตามล่าหาสมบัติในแผนที่ในแต่ละสถานที่เนี่ย จะมีสมบัติอยู่ในนั้น แล้วอย่างที่เห็นเนาะพี่จะแบ่งน้องๆเนี่ยเป็นทีม พี่จะให้น้องๆเนี่ยมาแข่งกันว่าใครจะได้มูลค่าของสมบัติมากกว่ากัน ใช่ แล้วก็ so can พี่มิม tell the rule this game, please?
แบบที่แอลบอกไปนะคะพี่เนี่ยก็จะมีแผนที่มาให้พร้อมกับสถานที่นะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้มาติด create กันเอาเองเลยนะคะพอน้องติดเสร็จแล้วเนี่ยน้องๆเนี่ยก็ต้องจับฉลากสถานที่ที่จะได้ไปในแต่ละสถานที่เนี่ยก็จะมีสมบัติซ่อนอยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยต้องเลือกกันดีๆพี่นะคะจะให้เวลา 3 นาที ทีมไหนได้สมบัติมูลค่าเยอะที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปเล่น opposite แปลว่าตรงข้าม between แปลว่าระหว่าง opposite แปลว่า between พูดตามพูดตามด้วย between อุ้ยน้องนี่จำได้เลยคราวนี้
Opposite.
Opposite between ต่อไปเป็น go straight go straight แปลว่าตรงไป ไหนลองพูด Go through แปลว่าผ่าน
Go through.
แปลว่าผ่านแปลว่า ได้ booklet ดูได้
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมนะครับจากห้องเรียนพิเศษนะครับโรงเรียนโนนสูงศรีธานีสองห้องเรียนด้วยกันนะครับ ก็คือห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษแบบเข้มแล้วก็ห้องเรียนพิเศษอุตสาหกรรมนะครับของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับ วันนี้ก็จะกิจกรรมนะครับโดยภาพรวมในวันนี้เรามีการจัดอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือการให้ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาประถมศึกษานะครับ ปีที่ 4 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมีการบูรณะนะครับ บริเวณสนามเด็กเล่นนะครับ แล้วก็กำแพงของโรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคมครับอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นการนำความรู้นะครับความสามารถของนักเรียนสู่ชุมชนครับนำความรู้จากห้องเรียนนะครับ มาช่วยในการ พัฒนาชุมชนของเราครับ
วันนี้วันที่อะไรนะ วันนี้วันที่
วันนี้วันที่ 8 ครับ
8กัน
8 สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช 2567 ครับ ปีนี้เป็นปี
เด็ก
ที่ครูคงศักดิ์คมกลางเกษียณนะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจที่คุณครูมาเยี่ยมค่ายของเรานะครับ
เด็กมาเยอะไหม
เด็กมาเยอะไหมวันนี้ของโนนสูง
มีเท่าไหร่
สองห้องเรียน
60
เกือบเกือบ 80 ได้นะครับ
แล้วเด็กนักเรียนล่ะ
เด็กนักเรียนน่าจะประมาณ 120 คนได้
20 คนเฉพาะมไหนมา เด็กศรีธานี
ป.4 ถึงม.3 ครับ
แล้วของเราล่ะเด็ก
ของเรานี่จะเป็นนักเรียน IEP ชั้นม.4/1 ครับ
ห้องเดียว
ห้องเดียวครับ แต่ของอุตสาหกรรมจะเป็นนักเรียน ไม่แน่ใจว่าเป็นนักเรียนรวมหรือเปล่านะครับ
โอเค โอเค ขอบคุณครับ เยี่ยมเยี่ยมครับสวัสดีครับ